ผมมันโดนดักปล้นนะครับ ในในร้านแต่งเสื้อผ้าครับ
วันนั้น
มาขอความช่วยเหลือ
วันนั้นมึงยังเปิดหน้ากูอยู่เลยนะ
เออ
มึงจำไม่ได้
มึงช่วยกูได้ไหมได้ไหมลุง
มึง
ฮะ โทษครับโทษครับ
มึง
มันมีปัญหาเรื่องสรรพนามแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่าสามสี่ของกูจะลากมึงแล้วจะเอ๋อไหมมึงลองไหม
อะไรนะครับพี่
มึงอยากโดนลากไหม
ไม่ครับลุงไม่
ถ้ามึงจะมาขอความช่วยเหลือมึงควรคุยกับคนอื่นดีๆ
ไม่ครับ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 
ไอ้มึงน่าจะงงในสรรพนามนะ
เอาว่ามาได้ช่วยอะไร
มันมันมาตีน้องผมแล้วยึดอาวุธหมดทุกอย่างเลยครับไม่ใช่ยึดอาวุธดิยึดของไปหมดเลยแล้วทีเนี้ยใช่ครับปล้นครับ
ปล้น
แล้วมามาเผาศพผมซ้ำด้วย มันแล้วมัน
เผาเผาเองจะเองจะรู้ไม่ได้เว้ยเพราะว่าเองสลบแล้ว
ครับ
ใช่มึงรู้ไม่ได้ถ้าสลบแล้ว
และอีกอย่างหนึ่งไงพวกผู้ชายมัน act ด้วยไงมันเห็นผู้หญิงมาห้าหกคนแล้วมันจะ act โชว์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ แล้วมึงต้องการอะไรอ่ะตอนเนี้ยให้กูไปช่วย
ไปกระทืบคืนแล้วไปปล้นครับ
ถ้ากูไปกระทืบคืนแล้วไปปล้นกูบอกเลยพวกนั้นร้องกันละงม
ได้ไหมครับลุง
เอ่อ
อืม ช่วยช่วยเรื่องกระทืบไม่ได้แต่กูเข้าไปคุยให้ได้
ได้ไหมครับลุงช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
ช่วยกระทืบไม่ได้แต่กูอ่ะเข้าไป
ช่วยไปเคลียร์อะไรเงี้ย
ช่วยไปเคลียร์ได้
คุยให้อ่ะ
เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของกูแต่กูเข้าไปคุย
มันผมไม่อยากเข้าไปคุยไปเคลียร์ครับเอางี้ลุงไม่ต้องละกูคนเดียวแม่งได้เลยตอนเนี้ย
มึงมาเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อ
อันนี้มึงมาเพื่ออะไร
เอาน้องไม่เอาน้องกลับ
เอาน้องไปด้วยเอาน้องมึงอะ
ไม่เอาสักบาท
บอกแล้วขอโทษเขาก็โจ
เออแล้วลำบากกูเบิกรถให้มึงกลับอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่
ไปคนเดียวจริงๆด้วยไปคนเดียวเลย
มึงมีกุญแจรถไหมล่ะกูไม่มีรถให้มึงแล้วล่ะ
บ่ข่อยบ่มีรถเลย
โอ้มามามารถกู
ลุงสวัสดีครับ
ปวดหัวกับมึงว่ะ
เออ
ชีวิตน่าเศร้า ดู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 สโมตี